สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Toonty Official กันอีกเช่นเคย คลิปนี้นะคะตูนจะมาในหัวข้อที่ชื่อว่า ก่อนสัมภาษณ์นะคะ งาน BTS เป็นยังไงบ้าง แล้วหลังจากสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ รวมไปถึงหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวกับ BTS เนาะก็เดี๋ยวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ตูนจะมาพูดนะคะ ช่วงที่ตูนนะคะ สมัคร BTS เนาะจริงๆอ่ะตูนจะบอกประมาณว่าหลายแบบหลายเดือนมากที่ตูนสมัครกับที่เนี่ย เนาะก็สมัครไปช่วงประมาณกลางปีประมาณสิงหาคมอะไรประมาณนี้ค่ะแบบสิงหากันยาอะไรประมาณเนี้ยก็ นานเหมือนกันกว่าเขาจะแบบทักหรือโทรมาอะไรประมาณเนี้ยเป็นช่วงประมาณพฤศจิกายนมั้งใช่ที่ตูนจำไม่ผิด ช่วงประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณว่า ใช้ชีวิตคือแต่ในบ้านก็หางานทำนั่นทำนี่ใช่ไหมเหมือนได้รับสายมาจากเจ้าหน้าที่ BTS เขาก็พูดประมาณว่าแบบสวัสดีครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ โทรมาจาก BTS นะครับอะไรเงี้ยไม่ทราบว่าแบบ ได้งานหรือยังอะไรประมาณเนี้ยตูนก็บอกว่าอ๋อยังค่ะตอนนั้นแบบยังไม่ได้งานจริงๆเพราะว่าหางานอยู่อะไรเงี้ยเขาแบบอ๋อโอเคครับพอดี ผมเห็นแบบเรซูเม่ที่คุณส่งมาอะไรประมาณเนี้ย15พฤศจิกายนว่างไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะนัดสัมภาษณ์อะไรประมาณเนี้ยแบบติดขัดอะไรไหมตูนก็บอกว่าไม่ค่ะไม่ได้ติดขัดอะไรเงี้ย ก็เขาก็อ่ะโอเคก็นัดสัมภาษณ์เป็นวันที่15พฤศจิกายนก็คือแบบ หลังจากนั้นพอตูนวางสายปุ๊บก็อึ้งเหมือนกันก็แบบ ไม่คิดว่าเขาจะติดต่อมาก็คือห่างหายจากการติดต่อไปนานมากจริงก็ ดีใจแต่ขอแอบกระซิบนิดนึงว่าช่วงนั้นที่เขาโทรมาเป็นช่วงที่ตูนอาบน้ำพอดีค่ะ แบบ เป็นการอาบน้ำที่อาบน้ำเสร็จแล้วอะนึกออกปะถ้าลองนึกสภาพตอนที่แบบยังอาบน้ำไม่เสร็จอะดิ <sighs> ไม่อยากจะนึกเลย หลังจากนั้นก็วันที่15ตูนก็ออกเดินทางนะคะก็คือออกเดินทางแบบแต่เช้าตื่นตี 5ออกจากบ้าน6 โมงกินข้าวก็คือไปกินเอาดาบหน้าเลยจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าข้าวมันก็เป็นชูชิอะคือถ้าทุกคนอยากที่จะไปดูนะคะไปดูคลิปอะ คือตูนมีคลิปแปะเอาไว้อยู่นะคะเดี๋ยวตูนจะขึ้นไว้ตรงนี้ สามารถไปดูกันได้แต่มันเป็นคลิปแบบเป็นคลิปที่มีภาพแล้วก็มีวิดีโอเพราะตูนอัดใน story IG อัดใน story IG ไม่ว่าแบบตูนจะไปไหนตูนก็จะอัดลง story แบบเหมือนเป็นชีวิตเรื่องราวเวลาเราเล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น เขาก็จะสัมภาษณ์ประมาณว่าแบบให้แนะนำตัวชื่ออายุอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เคยมีประสบการณ์มาจากอะไรบ้างตูนก็พูดไปว่าตูนอะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกงานเป็น ก็ฝึกงานเพื่อทำงานก็ของมหาลัยเนี่ยแหละที่มหาลัยบังคับให้ฝึกงานช่วงปี4คือใครที่แบบอยู่ในช่วงปี4อ่ะทุกคนจะรู้แล้วก็จะทราบดีว่าแบบว่า มันเป็นช่วงที่เราต้องฝึกงาน แต่ถ้าอย่างตูนอย่างเงี้ยช่วงนั้นปี4อ่ะฝึกงานอ่ะฝึกงานไปด้วยแล้วก็ทำโปรเจกต์ไปด้วย อย่าหาทำนะคะ อย่าหาทำเพราะว่าอะไรเหมือนเพื่อนมันแบบว่ามันปล่อยหัวมันปล่อยเลยตูนแบบ ถ้าตอนนั้นกูนะขอโทษ <laughs> ขอโทษที่ใช้คำหยาบถ้าตอนนั้นน่ะ มันสนใจนิดนึงอ่ะงานก็คือเสร็จแล้วแบบมันจะไม่ปนกับฝึกงานนึกออกปะมันเป็นช่วงที่พีคมากแล้วตูนแบบ อะไรครับเนี่ยเขาก็ถามประมาณว่าบ้านอยู่แถวไหนอะไรเงี้ยตูนก็พูดไปว่าอยู่แถวนี้แถวนี้นะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ถามว่าทำไมเราถึงแบบเลือกมาสมัครงานที่นี่เพราะอะไรอะไรเงี้ยตูนก็พูดไปประมาณว่าเราก็รู้สึกว่าเราอะชอบเพราะเราก็เดินทางบ่อยกับ BTS เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยจริงๆอะเป็นคนเดินทางกับ BTS บ่อยมากรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยชอบเดินทางมากอะไรประมาณนี้คือเดินทางแบบไปเรื่อยไปเปื่อยเนอะปะจนมันชินอะแล้วเราก็เลยชอบแล้วเราก็แบบพอเห็นเราสมัครเราก็สมัครเลยเขาก็ถามว่าแบบว่า เราพอทราบมาไหมในเรื่องของยูนิฟอร์มของ BTS แล้วก็พอทราบไหมในเรื่องของสายงานนี้เนี่ยตูนก็พูดไปว่าถ้าเป็นชุดยูนิฟอร์มเคยเห็นอยู่ค่ะ ส่วนหน้าที่หลักๆของตรงเนี้ยก็คือน่าจะแบบว่าเกี่ยวกับตั๋วเกี่ยวกับบริการลูกค้า เกี่ยวกับ service ลูกค้าอะไรประมาณนี้ตูนก็พูดไปเขาก็บอก ประมาณนั้นจริงๆอะตั๋วเนี่ยตั๋วตัดไปก่อนแต่หน้าที่เราหลักๆ คือเกี่ยวกับดูแลผู้โดยสารเขาก็พูดไปเลยประมาณนั้น คน ตูนมีผมหน้าม้าใช่ไหมแล้วตูนก็ไปสัมภาษณ์แบบ ตูนหนีบผมไปอ่ะกับที่หนีบผมอ่ะตูนหนีบผมไปเนี่ยเขาก็แซวประมาณว่าเรามีแบบหน้าม้าไหมเอ้ยไม่ใช่เรามีหน้าม้าไหมเรามีปัญหาตรงหน้าม้าไหมเพราะว่าหน้าที่เราคือมันต้องเปิดเผย คนคือตูนก็บอกไปว่าอ๋อตูนไม่มีปัญหาตรงนี้แล้วตอนนั้นอ่ะตูนใส่ต่างหู ยาวขนาดนั้นก็แซวว่าเรามีต่างหูที่แบบเป็นวงๆแบบนี้ไหมเป็นวงเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยตูนบอกมีค่ะมีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรบกวนถ้าแบบเวลางานก็เปลี่ยนเป็นต่างหูวงด้วยนะครับแล้วเขาก็ให้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมตูนก็แบบพูดชื่อแล้วก็อายุแล้วก็ ชื่อเล่นอะไรประมาณเนี้ย แล้วตูนก็ <laughs> คือพูดได้แค่นิดหน่อยพูดนิดหน่อยจริงๆคือฟังออกแปลได้บางคำแต่พูดนี่คือแบบศูนย์เลย <laughs> เขาแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามาฝึกกันได้อะไรเงี้ย เขาก็ถามว่าแบบเริ่มทำงานประมาณแบบดึกๆอะไรประมาณนี้ หมายถึงว่าไม่ใช่ดึกๆประมาณแบบเกือบเช้าประมาณตี 5อะไรเราจะเดินทางมายังไงตูนก็ตอบไปว่า ก็อาจจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณเนี้ยตูนก็พูดไปเขาก็โอเค แล้วเขาก็สมมติว่า เริ่มงานวันที่1นี่คือแบบเราโอเคไหมเราติดปัญหาตรงไหนไหมตรงบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาค่ะสามารถเริ่มงานได้เลยประมาณนี้ก็หลักๆในการสัมภาษณ์ก็ประมาณเนี้ยไม่ได้ถามเยอะเหมือนแบบถามเป็นจิตวิทยามากกว่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งเขาถามประมาณว่าถ้าสมมติว่าเราอะไม่ชอบงานเนี้ยจริงๆเราจะทำยังไง ตรงก็พูดไปประมาณนึงว่าจริงๆหนูชอบนะแล้วเขาก็ขำจริงๆหนูชอบนะแต่ทีเนี้ยตรงก็พูดประมาณว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ชอบจริงๆกับงานสายเนี้ยจริงๆเราเนี่ยก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วจริงๆแล้วที่เราเลือกเนี่ย เราชอบจริงๆไหมและที่เราไม่ชอบเนี่ยเพราะอะไร เหมือนแบบหันกลับมาถามตัวเองประมาณนี้เขาก็โอเคประมาณนั้นแล้วก็น่าจะแบบหมดคำถามก็จะประมาณนี้เขาก็พูดสาธยายไปว่าเกี่ยวกับเนื้อหาของเจ้าหน้าที่BTSต้องทำอะไรยังไงบ้างมีแบบทดสอบในเรื่องของสายตาเห็นไหมสายตาเป็นสิ่งสำคัญเหมือนประมาณว่าวงกลมตรงนั้นน่ะที่มันมีแบบเยอะๆอ่ะมันมีตัวเลขอะไรอยู่ซึ่งตูนอ่ะ ก็อ่านแรกๆอ่านปกติจนสักพักตูนแบบ2หรือ4หรือ2หรือ3เขาก็แบบอีกทีอีกรอบอะไรเงี้ยจนแบบอ๋อโอเคแล้วแบบพูดประมาณแบบหลายตัวเลขอยู่ประมาณ20กว่าหน้าประมาณนั้นอ่ะเขาก็ถามว่าอันเนี้ยเรามองเห็นเป็นตัวเลขอะไร อะไรประมาณนี้แล้วหลังจากแบบสอบทำแบบทดสอบเสร็จปุ๊บมองปกติแต่ ที่มันไม่ปกติคือแบบว่าเราอาจจะใช้สายตาเยอะหรือว่าแบบอาจจะมองไม่ค่อยชัดอะไรประมาณนี้แต่โดยรวมคือสายตามันปกติแต่แค่อาจจะมองแบบไม่ค่อยชัดซึ่งก็รู้เลยค่ะว่าดิฉันนอนดึก แล้วก็ดิฉันนี่ก็เล่นแต่แบบโทรศัพท์มันเลยแบบแสงสีฟ้าเนาะจริงๆอ่ะก็อยากให้ทุกคนแบบมีแว่นกรองแสงตรงเนี้ยไว้นิดนึงเพื่อที่จะแบบเวลาใส่เราก็แบบ ใส่เล่นอย่างเงี้ย ใส่ได้เพราะว่าเวลาตุนแบบ เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนก็จะชอบเปิดตรงเนี้ยแค่โคมไฟแล้วก็เล่นอะไรประมาณนี้เนี่ยมีไว้ก็ดีเพราะมันจะกรองแสงสวัสดิภาพ <laughs> สวัสดิภาพ สวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินช่วยเหลือพนักงานทุนการศึกษาบุตรค่ากะก็คือกะเช้าหรือกะดึกหรือกะกลางวันอะไรอะไรก็ว่าไปไงเบี้ยภาระงานแล้วก็เบี้ยขยันเครื่องแบบพนักงานประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพเหมือนที่ตูนพูดมาแกแล้วก็ตรวจสุขภาพฟรีอะไรประมาณนี้แล้วก็ห้องพยาบาลสวัสดิการสวัสดิกรออมทรัพย์แล้วก็การปรับอัตราจ้างประจำปีการจ่ายโบนัสการฝึกอบรมส่วนการออกกำลังกายศูนย์ออกกำลังกายสนามกีฬาในร่มแล้วก็ห้องอาหารประกันสังคมกองทุนเงินทดแทนแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะคร่าวๆของ สวัสดิการก็จะประมาณนี้ของแบบ BTS แล้วเนาะคุณสมบัติของเขาที่เขาต้องการที่การแบบสมัครอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเพศหญิงเพศชายนะคะแล้วก็อายุเนี่ยไม่เกิน 28 ปีแล้วก็จบศึกษาระดับปวสปริญญาตรีทุกสาขาอะไรมาเนี้ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความอดทนจะมีและมีใจที่รักในงานบริการแล้วก็สามารถที่จะทำงานเป็นกะได้อะไรเงี้ยสามารถไปปฏิบัติหน้าที่ตามสถานีต่างๆได้ก็จะประมาณเนี้ยถ้าแบบจะสมัครอ่ะก็เดี๋ยวตนจะขึ้นเป็นเว็บไซต์ตรงนี้มาให้นะคะเป็นตรงนี้นะจะแปะลิงก์นะคะใต้ล่าง แปะลิงก์ใต้โพสต์ถ้าใครสนใจสามารถที่จะคลิกนะคะ ไปที่คอมเมนต์ทางด้านล่างตัวนี้เลย แล้วก็สมัครได้เลยนะคะ ไปต่อกับ part ต่อไปเลย part หลังจากนี้ก็จะเป็นหลังจากสัมภาษณ์เสร็จคุณก็รอ เพราะว่าเหมือนเขาบอกประมาณว่าผลน่ะจะออกมาประมาณ 1-2 อาทิตย์ เขาจะติดต่อมาไม่เกิน 1-2 อาทิตย์ที่จะแจ้งผลว่าผ่านไม่ผ่าน ทีเนี้ย วันที่ 16 วันพฤหัสใช่ไหมตูนไปสัมภาษณ์วันพุธที่ 15 พฤศจิกายนเขาก็โทรมาติดต่อมา เป็นช่วงที่ตูนอะศึกษาเกี่ยวกับ BTS ตอนนั้นแบบจริงๆนะ จริงๆจังๆเลยอยู่ดีก็เปิดคลิป เจ้าหน้าที่ BTS สายคือเปิดเลย เราเตรียมความรู้ไปเพื่อที่จะไปอบรมประมาณนั้น <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นคือยังไม่คิดว่าแบบจะได้ไม่ได้ แต่ถ้าได้ก็ดี หลังจากนั้นก็เขาก็ติดต่อมาแบบสวัสดีครับพอดีติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่ BTS นะครับพอดีจะมาแจ้งผลการสัมภาษณ์นะครับพอดี คุณชื่อตูนอะไรเงี้ยผ่านการสัมภาษณ์แล้วนะคะอะไรประมาณเนี้ยตูนก็แบบอ๋อโอเคค่ะอะไรมีการนัดแบบทำแบบทดสอบอีกรอบหนึ่งเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี้ยอาจจะไม่ผ่านเขาก็เลยให้เรียกมาทำอีกรอบหนึ่งซึ่งจะบอกว่าข้อสอบมีทั้งหมด20ข้อคณิต20ข้ออังกฤษ20ข้อ ซึ่งบอกเลยว่าใครแบบไม่เหมือนตูนอะเหมือนตัวในเชิงที่ว่าไม่ได้เก่งในเรื่องของการคำนวณนึกออกปะก็จะไม่ชอบเลยใช่ไหมตูนก็แบบ ต้องมานั่งคำนวณแล้วก็ ทำไม่เป็นไรทำได้แค่นี้แล้ว แล้วก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำได้แค่นี้แล้ว จริงๆ <laughs> นึกออกปะแล้วเขาบอกโอเคผ่านแล้วนะคะผ่านการสัมภาษณ์แล้วนะแล้วก็ผ่านตรงนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีอบรมหลังจากนั้นก็ รออบรมซึ่ง วันที่ตูนอบรมคือวันศุกร์ที่1 ธันวาที่ผ่านมาที่ตูนอบรมก็คือเมื่อวานนั่นเองก็ให้เสื้อกั๊กมาพร้อมกับบัตร นี่ แล้วก็กุญแจล็อกเกอร์ต่างๆใดๆเอ่ยประมาณนี้ครั้งแรกที่ตูนขึ้นสายสีชมพูแต่จริงๆอ่ะตูนอ่ะอย่างที่ตูนพูดไปว่าตูนอ่ะเคยขึ้นสายสีเขียวประจำแต่แค่แบบยังไม่เคยลองสายสีชมพูความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนนั่งรถอ่ะ หนึ่งคือเร็วสองคือ เหมือนนั่งรถยนต์ สามคือ ความต่างของรถไฟฟ้าสีชมพูจะต่างจากสีเขียวคือความอวบ ของน้องอ่ะความอวบของน้องอะไรเงี้ยที่นั่งอ่ะจะมีเป็นประมาณแบบที่แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนก็คือในตัว โมโนเรลรถไฟฟ้ามันจะมี4ขบวน4ขบวนเนี้ยก็คือจะมีตัวข้างหน้าแล้วก็ตัวด้านหลังใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวข้างหลังแล้วก็ตัวข้างหน้าถ้าตัวลง detail อะทุกคนอาจจะงงเพราะงั้นอะ ไม่ลงละกันเพราะว่ามัน อ่ะก็สิ่งหนึ่งที่ตุนอยากจะบอกทุกคนก็คือห้ามพิงประตู จริงอันนี้อันตรายนะ เพราะว่า ถ้าล่วงก็คือล่วงเลย ขอร้อง ถ้าไม่อยากให้ตัวเองแบบเกิดอุบัติเหตุ ระวังนะคะ แล้วก็ จะไปอบรมอีกทีก็คือวันจันทร์ เดี๋ยวถ้าตุนแบบ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอตุนอาจจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะคะว่าแบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อทุกคนอยากที่จะเห็น ก็หลักๆหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ ก่อนสอบกับหลังสอบสัมภาษณ์ แล้วก็อบรมเป็นยังไง ก็เอาจริงๆส่วนสูงอ่ะที่ตุนแบบไปดูมานะประมาณ155ขึ้นสำหรับผู้หญิงอ่ะส่วนผู้ชายก็คือ165ถ้าทุกคนถามว่าตูนสูงเท่าไหร่คือตูนสูง165ก็ไม่ได้สูงนะ เขาก็จะแบบให้หนังสืออบรมมาเล่มหนึ่ง ปึกเนี่ยปึกหนึ่งเลยนะแต่ก็ โอเคเหมือนเรารู้สึกว่าเราชอบ ตรงเนี้ยเหมือนเราได้เดินทางนึกออกปะแล้วมันสนุกที่ว่าเราเปลี่ยนย้ายสายได้หมายถึงว่าเปลี่ยนย้ายสายคือไปเที่ยวสายนั้นสายนี้ได้นึกออกปะแต่เฉพาะ ตูนก็ลืมบอกว่าความสบายของเจ้าหน้าที่อ่ะแม่ก็จะมีบัตรส่วนตัวใช่ปะซึ่งไอ้บัตรตรงเนี้ยสามารถที่จะ แตะไปไหนก็ได้ คือฟรีอ่ะสำหรับเจ้าหน้าที่คือจะไม่เสียตังค์นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณเป็นพนักงานใช่ไหมแล้วคุณอยากที่จะนั่งคุณห้ามนั่งนะเพราะว่า คุณไม่ได้เสียตังค์แต่ผู้โดยสารเสียตังค์เขาถึงนั่งได้ถ้าผู้โดยสารเห็นว่าเรานั่งมองตาขวางแน่นอนแบบประมาณนั้น นั่นแหละก็ หลักๆก็ประมาณนี้บัตรตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเท่านั้นซึ่งตัวน่ะปกติอะไม่ค่อยเดินทางอยู่แล้วไงได้คงเดินทางบ่อยมากไม่แน่คิดว่านะแล้วก็การแต่งตัวนะคะก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่อันนี้นะก็คือจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ น่าจะเป็นแขนยาวแหละอันนี้คือตูนแบบใส่แบบให้ทุกคนดูเฉยๆเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็เป็น บัตรแล้วก็ผมก็จะเป็นแบบผมเน็ตประมาณเนี้ยเป็นเน็ตที่แบบติดผม ส่วนข้างหน้าก็คือแบบรวบตึงประมาณนั้นอะ หลักๆตอนนี้ก็คือแบบมีหน้าที่ให้บริการลูกค้าผู้โดยสารที่แบบหลงทางจะไปต่อที่นั่นที่นี่เราก็ต้องพูดมาจากสายสีเขียวแล้วคุณอยากที่จะต่อสายสีชมพูคุณก็แค่นั่งมาลงวัดภาษีแล้วก็ต่อสายสีชมพูได้เลยซึ่งสายสีชมพูมันเชื่อมต่อกับสีเขียวอยู่แล้วคุณจะไปต่อเป็นสายสีส้มสายสีม่วงในอนาคตก็สามารถต่อได้เลยเพราะว่าแบบ คือมันเยอะหลักๆอะ สถานีที่แบบคนขึ้นเยอะที่สุดคือวัดภาษีเพราะมันเชื่อมต่อกับสีเขียวไงบ้านอยู่แถวมีนบุรีสามารถแบบนั่งไปหมอชิดนั่งไปห้าแยกลาดพร้าวก็ได้ก็แค่คุณก็นั่งจาก มีนบุรีนั่นแหละสายสีชมพูมาลงตรงวัดภาษีแล้วคุณก็นั่งต่อไปหมอชิดหรือห้าแยกลาดพร้าวก็ได้ประมาณนี้นะคะหลักๆของเจ้าหน้าที่เนาะก็ถ้าใครงงหรือสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะถ้างงกับสิ่งที่ตูนอธิบายก็ลองฟังใหม่ตั้งแต่ต้นเลย มีมานั่งเล่าตั้งแต่แรกอะนึกออกปะ <laughs> เราแล้วเล่าเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตูนด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ตูนไปก่อนนะคะแล้วก็ ต้องไปกินข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ แล้วจะบอกทำไมไปแล้วนะคะทุกคนไป